สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะจะชวนมาทำแกงส้มผักบุ้งใส่หมูสามชั้นเนาะ วัตถุดิบที่การใช้การก็จะใช้เป็นผักบุ้งอันนี้เขาเรียกว่าผักบุ้งอะไรอ่ะเป็นผักบุ้งป้องป้องบ้องบ้องแบบเนี้ยหรือใครจะใช้เป็นผักบุ้งจีนก็ได้ค่ะ2กำใหญ่ๆเลยหั่นเป็นบ้องบ้องเป็นท่อนๆแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยวันนี้การเลือกเป็นหมูสามชั้นหมูสามชั้นเลือกที่มันน้อยๆเนี่ยค่ะให้เนื้อกับมันอ่ะมันพอดีกันนี่ประมาณนี้การจะหั่นลักษณะชิ้นจะเป็นแบบนี้เนาะประมาณครึ่งกิโลการเตรียมไว้ผักบุ้งเยอะหมูก็ต้องเยอะ <laughs> ค่ะปรุงรสชาตินะด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วก็มีน้ำมะนาวเวลาจะแกงส้มให้อร่อยแล้วก็น้ำแกงอะค่ะมันเข้มข้นเราใส่พริกแกงมากกว่ากะปิ1ช้อนนะพริกแกงส้มกันใส่ประมาณ4ช้อนแล้วก็มีกะปิค่ะประมาณ3ช้อนมันจะได้น้ำแกงอะแบบเข้มข้นแกงออกมาแล้วน้ำไม่ใสเจ๋วแหววจ้า ค่ะเท่านี้ค่ะวัตถุดิบมีเพียงเท่านี้ค่ะมันอยู่ที่ขั้นตอนการแกงไปดูกันค่ะวิธีการแกงขั้นตอนการแกงขั้นตอนการปรุงกันค่ะ ตั้งหม้อจ้า เสร็จแล้วเราก็ติดแก๊สค่ะค่ะเดี๋ยวการจะเอาในส่วนของหมูสามชั้นเนี่ยมาลวนก่อนลวนให้พอน้ำมันออกนิดๆให้หมูมันมีความตึงๆอะค่ะมันจะมีความหอมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเวลาเราเคี่ยวเนาะมันก็จะทำให้หมูนะเปื่อยเร็วนิ่มเร็วตั้งหม้อเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปจ้า ลวนหมูให้สุกให้ตึงก่อนเนาะ นึกถึงสมัยก่อนเลยหมูรวน <laughs> แม่จะรวน <laughs> เก็บใส่อวยไว้แล้วก็แขวนเหนือเตาเตาอั้งโล่อะ <laughs> กันมด จะหารู้ไหมอะมดก็ขึ้นได้อยู่ดีอะ <laughs> นี่ค่ะแค่หมูสามชั้นรวนก็น่ากินแล้วนะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ เนี่ยรวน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 ให้พอมันโดนความร้อน มันเริ่มสุกอ่ะมันก็จะหอมโชยขึ้นมาเลยอ่ะ หอมชวนหิวข้าวมากเลยจ้า เดี๋ยวกาจะรวนให้มันตึงอีกนิดนึงให้พอว่ามันมีน้ำมันอ่ะซึมออกมา จ้าประมาณนี้ค่ะ เอาค่ะหมูได้ที่แล้วเราก็ใส่ในส่วนของ พริกแกงกับกะปิค่ะลงไป ผัดก่อนก็ได้เนาะเนี่ย ผัดพริกแกง กับหมูให้คลุก ไม่ได้ผัดสิเขาเรียกว่าคลุกเคล้าคลุกเคล้า <laughs> กลิ่นพริกแกงส้ม วันนี้การจะใช้เป็นพริกแกงส้มใต้ มันก็จะมีขมิ้นเนาะสีเหลืองๆน้ำแกงสวยเลยแหละ ใครไม่มีพริกแกงส้มใต้ก็ใช้เป็นพริกแกงส้มทั่วไปได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำกันค่ะ ใส่น้ำลงไป น้ำเปล่าอะเนาะ ก็จะใส่ให้ทั่วหมู เราจะมาทำในส่วนของน้ำแกงกันค่ะ รอน้ำเดือดกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็สามชั้นมีความสุกระดับหนึ่งแล้ว การก็จะใส่ในส่วนของผักบุ้งลงไปเลย นี่ ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งมันจะแข็งเนาะ เราใช้เวลาในการเคี่ยวสักนิดนึง ยิ่งแบบว่าแกงส้มแบบว่าผักบุ้งแบบนิ่มๆอ่ะมันจะอร่อย อร่อยมากเลย นี่การก็จะใส่ผักบุ้งลงไป การยังไม่ได้ปรุงรสชาตินะ นี่พอดีเลยเห็นไหม ผักบุ้งพอมันโดนความร้อนมันก็จะยุบ ตอนแรกอาจจะดูเหมือนแบบมันเยอะเงี้ย พอเวลามันโดนน้ำโดนความร้อนมันก็จะยุบลง แกงส้มอ่ะน้ำพยายามอย่าใส่เยอะ ใส่ไว้น้อยๆก่อน อย่าใส่เยอะตั้งแต่ทีแรก เดี๋ยวพอเวลาเราใส่ในส่วนของหมู ใส่ผักลงไปเงี้ย เดี๋ยวจากน้ำจากหมูจากผักมันก็ออกมาอีก ใส่น้อยๆไว้ก่อน ถ้าไม่พอเราค่อยเติมเอา เอาจ้า ประมาณนี้ค่ะ ปล่อยเดือดประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวทีนี้เราจะมาปรุงในส่วนของรสชาติกันค่ะ ส่วนของรสชาติกันก็จะเติมในส่วนของน้ำมะขามเปียกเข้มข้นแบบนี้เลยนะ กันจะเติมลงไปสักประมาณ 3 ช้อนก่อน ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณครึ่งช้อน น้ำปลาค่ะ สักประมาณ2ช้อน เนี่ยประมาณเท่านี้ ลองชิมดูก่อนเนาะความเค็ม ลองชิมน้ำแกงก่อนเติมความเค็มลงไป แล้วทีนี้เราก็ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบเลยจ้า ความเปรี้ยวอย่าเพิ่งให้เปรี้ยวได้ที่ซะทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวยังจะมีน้ำมะนาวอีกค่ะ เริ่มอร่อยละ ค่ะ การจะเติมน้ำมะขามเปียกนะคะ เพิ่มไปอีก อันนี้ปรับได้ตามชอบเลย ปรับรสชาติให้ได้ตามความชอบเราเลย เอาของการเป็นแนวทางเนาะ เพิ่มเกลือค่ะ ให้มันเข้มขึ้นมานะ การใส่เกลือสักประมาณ1ช้อนชา โอเคค่ะ รสชาติของการประมาณนี้มีความเปรี้ยว มีเค็ม มีอมหวานนะ ค่ะ เสร็จแล้วจ้า แต่ว่ายังไม่เสร็จที่สุด มะนาวค่ะ เบาแก๊สลงนะ ให้เดือดแบบปุดๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้บีบมะนาวเพิ่มลงไป อันนี้จะเป็นการเพิ่มความเปรี้ยวหอมนะ ค่ะ 1 ลูกที่การจะบีบลงไป เป็นการตัดรสอย่างหนึ่งด้วยนะ ถ้าใช้มะนาว เอาละค่ะ ทีนี้ก็ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบให้ถูกอกถูกใจเราเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะกานก็ปล่อยเดือดมาแล้วก็ปรุงรสชาติได้ที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งหมูสามชั้นก็เปื่อยนุ่มดีเรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ ปลาเค็มมา หมูทอดมาเลยค่ะ ค่ะ ปิดแก๊สจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ ปลาเค็ม หมูแดดเดียวทอดมาจ้า กินคู่กัน หรือจะเป็นไข่เจียวไข่ดาวก็ได้นะคะ แกงส้มเปรี้ยวๆ มีความนุ่มๆละมุนจากหมูสามชั้น แล้วก็ละมุนจากผักบุ้งค่ะ อร่อยลงตัวเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ